ประชาชนทั่วๆไปเมื่อทราบว่าเพื่อนร่วมชาติได้รับความเดือดร้อนก็อยากจะช่วยเหลือด้วยฉะนั้นจะต้องตั้งโครงการอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่ทางราชการ เพื่อที่จะประสานน้ำใจเมตตาปราณีของคนทั่วประเทศ ได้ตั้งมูลนิธิขึ้นมาและได้ปฏิบัติดังนี้คือเมื่อมีภัยธรรมชาติใดๆเกิดขึ้นก็มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าไปช่วยเลยทำงานให้รวดเร็วและไม่บกพร่องพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
หมายความพระราชาประชาชนต่างต้องดิ้นรนอนุเคราะห์กันและกัน ดุจพระราชดำรัสสวงสวรรค์คนไทยทั่วหน้ากันช่วยกันอย่างพร้อมเพรียงห้าสิบปีที่พายุโถมถล่มตายผู้คนล้มตายศพหญิงชายนอนเรียงสิ้นกระแสรับสั่งพระสุรเสียงทานน้ำใจพร้อมเพรียงเยียวยาน้ำขวานไทยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายให้คนไทยเป็นสุข ช่วยเหลือต้องรีบช่วยโดยฉับพลันช่วยระยะสั้นช่วยฉุกเฉินและเข้าถึงช่วยต่อไประยะยาวอีกก้าวหนึ่งการศึกษาเป็นที่พึ่งยืนหยัดรวมสังคมไทยห้าสิบปีที่เวียนวันมาบรรจบสถาบันที่เคารพและยิ่งภาคภูมิใจ มูลนิธิราชประชาคู่ฟ้าไทยพ้องเรารวมใจถวายความจงรักภักดีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายให้คนไทยเป็นสุขมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายให้คนไทยเป็นสุข
ครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่นำความห่วงใยและความปรารถนาดี ของพระเจ้าแผ่นดินไปพระราชทานให้กับราษฎรที่เขาได้รับความเดือดร้อน และผมว่าคำพูดที่ดีที่สุดก็คือเราเป็นไปรษณีย์ของพระเจ้าแผ่นดิน
คือที่พึ่งของพี่น้องชาวไทยคือน้ำใจของปวงประชา จากน้ำพระทัยแห่งพระราชามูลนิธิราชประชา นุเคราะห์สู่ห้าสิบปี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายให้คนไทยเป็นสุขมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายให้คนไทยเป็นสุขมุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยด้วยน้ำใจของคนไทยและน้ำพระทัยพระราชา